เคยเจอปัญหา Generation Gap ในการทำ
เราอยู่ใน generation ที่เป็นรอยต่อของ gen ในหลาย ๆ gen และยิ่งหน้าที่ที่เราต้องทำงานกับคนเยอะ ๆ ด้วยครับ เราจะเจอทั้ง gen เด็กวัยเราและ gen ที่มาก่อนเรา ถ้าพูดเป็นศัพท์เทคนิคหน่อยตั้งแต่แบบ Gen X Gen Y Gen Z ในเรื่องของ gen นะครับที่มันต่างกันและมันเกิดปัญหาขึ้น เนื่องจากว่าเราถูกปลูกฝังมาให้เห็นหลักฐานและความเป็นอยู่ และวัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกัน ในการที่จะลดปัญหาในเรื่องของ Generation Gap อะครับคุณไม่ได้ดูว่าเขาอายุเท่าไหร่ แต่คุณต้องรู้ว่าเขาให้คุณค่ากับสิ่งใดที่เป็นหลักในการดำเนินชีวิตของเขา Gen X ครับให้คุณค่ากับเรื่องของความมานะบากบั่น ขยัน วิสาหะ และความมั่นคงในชีวิต Gen เรารู้สึกว่าต้องการความรักอิสระ และต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตต้องการจะบอกโลกให้รู้ Gen Z เป็น Gen ที่ฉันรักอิสระแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ชอบไม่เห็นต้องทน ฉันมีความเป็นตัวของตัวเอง จงรับในสิ่งที่ฉันเป็นให้ได้ Gen Alpha มันยังมาไม่ถึง มันแค่กำลังจะเริ่มต้น เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเรารู้ว่าเขาให้คุณค่ากับอะไร เราจะสามารถแก้ปัญหานั้นได้โดยส่วนใหญ่ เพราะส่วนใหญ่ครับ ในการที่เรามีปัญหากันมันเกิดขึ้นจากแค่กลัวความไม่ปลอดภัย และกลัวการไม่ถูกยอมรับ ถ้ามันถูกแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ครับ ในการทำงานกับคนหมู่มาก หรือว่า Generation Gap ที่ต่างกัน มันก็จะง่ายขึ้น ก็ลองไปใช้กันดู